ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ ขอนำเสนอข้อมูล นวัตกรรม ชื่อผลงาน แนวทางการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน N-Net นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ ชื่อผลงาน นางพรรณี เวียงสิมา ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำตั้งอยู่ณหมู่ 13 ถนนขอนแก่นโพนทอง ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นศูนย์กลางในการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน โดยการนำของนางสาวธนพรแสงใส ผู้อำนวยการกศน.อำเภอร่องคำ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ มีทั้งหมด 15 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน 2 คน พนักงานราชการจำนวน 8 คน พนักงานจ้างเหมาจำนวน 4 คน ที่มาและความสำคัญของผลงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการจัดการศึกษาให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการจัดการศึกษาในหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีกลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชน ที่ไม่อยู่ในระบบโรงเรียน แบ่งระดับการศึกษาออกเป็น 3 ระดับ คือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกอบด้วย 5 สาระการเรียนรู้ ได้แก่ทักษะการเรียนรู้ ความรู้พื้นฐาน การประกอบอาชีพ ทักษะการดำเนินชีวิต และการพัฒนาสังคม วัตถุประสงค์ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน N-Net นักศึกษาสกร.อำเภอร่องคำ ทั้ง 5 กลุ่มสาระ ให้มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยของสถาบันทดสอบทางการศึกษา องค์กรมหาชน ตามเกณฑ์ประเมินที่กำหนด กระบวนการการดำเนินงาน การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน N-Net คือการทดสอบเพื่อวัดความรู้และความคิดให้แก่นักศึกษากศน.ชั้นปีสุดท้าย ในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำจึงได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างผู้อำนวยการสถานศึกษากับคณะครูในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของนักศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้หลักการจัดการคุณภาพตามขบวนการ PDCA เป็นตัวขับเคลื่อน การวัดประเมินผลและเครื่องมือ ตรวจสอบผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน N-Net ครั้งที่ 2 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน N-Net ของนักศึกษาสกร.อำเภอร่องคำ ผลการดำเนินงาน ผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนครั้งที่ 2 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ครั้งที่ 2 มีค่าคะแนนเฉลี่ย 38.84 ผ่านเป้าหมายชั้นต้น ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ผ่านเป้า ขั้นต้น 2. นักศึกษาเกิดความภูมิใจในตัวเองและสถานศึกษา 3. มีสื่อการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารให้ความสำคัญและอำนวยความสะดวก ร่วมทั้งสนับสนุนในการจัดหาเครื่องมือคู่มือพัฒนาผลสัมฤทธิ์ 2. ครูผู้สอนมีความรู้ความสามารถ ให้ความสำคัญมีความตั้งใจเอาใจใส่ 3. ความตั้งใจถ่ายทอดความรู้ และการเอาใจใส่ของนักศึกษา 4. การสร้างแรงจูงใจ ด้วยการยกย่องชมเชย 5. กระบวนการทำงานที่เป็นระบบ PDCA 6. ภาคีเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ น้อมรับและปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ และกระทรวงศึกษาธิการอย่างเต็มความสามารถ เพื่อก่อให้เกิดความสำเร็จต่อผู้รับบริการ สังคมชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำขอจบการนำเสนอข้อมูล ประกอบการนวัตกรรม Innovation ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ